สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งจากการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็มีการชี้แจงมาตรการเยียวยาเกษตรกรสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้ทราบกันนะคะ หลังจากที่มีคำถามหลายๆคำถามนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางได้ถามกันเข้ามานะคะ ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราจะไปรับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ชี้แจงมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะ เนื่องจากมีการสอบถามข้อมูลกันเป็นจำนวนมาก เริ่มด้วยเรื่องของมติครม.นะคะ ซึ่งครม.มีมติเห็นชอบ อนุมัติมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ โดยจะให้ความช่วยเหลือเหมือนมาตรการเราไม่ทิ้งกันแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกรนั่นเองนะคะ สำหรับหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้เริ่มดำเนินงานโดยรับหน้าที่รวบรวมรายชื่อเกษตรกร ส่งให้สสก.รวบรวมส่งกระทรวงการคลัง เพื่อตรวจสอบสิทธิ์และส่งผลให้ธกส.จ่ายตังนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ และนี่ก็คือการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ รายชื่อก็จะยังอยู่ที่การยางแห่งประเทศไทย จากนั้นการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะส่งข้อมูลทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้กับสสก.นะคะ หรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ จากนั้นก็จะส่งต่อไปยังกระทรวงการคลัง เพื่อที่จะให้คัดกรองตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไข ส่งข้อมูลให้ธกส.ต่อไปค่ะ จุดที่มีการคัดกรองก็คือกระทรวงการคลังนะคะ ว่าจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ความซ้ำซ้อนของเกษตรกรนะคะ หลังจากนั้นก็จะส่งข้อมูลให้กับธนาคารธกส.เป็นคนที่โอนเงินเข้าบัญชีให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งธนาคารธกส.จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา เมื่อได้รับรายชื่อจากกระทรวงการคลังนะคะ และนี่ก็คือที่มาที่ไปของเงิน 15,000 บาทที่ชาวสวนยางพาราจะได้รับนะคะ คือโครงการนี้นะคะเรียกติดปากกันว่าโครงการเยียวยาเกษตรกรนะคะ ถามว่าโครงการเยียวยาเกษตรกรนี้นะคะ แต่ละหน่วยงานกำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้เป็นโครงการเดียวกันหรือไม่ ตอบว่าเป็นโครงการเดียวกันนะคะ ก็คือ อย่างที่ได้กล่าวมานะคะ ว่ามีกระทรวงเกษตรการยางแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังนะคะสำหรับการดำเนินงานนะคะกยท.หน้าที่เหมือนนายทะเบียน รวบรวมรายชื่อของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเหมือนที่ได้กล่าวมาแล้ว และก็นำส่งเป็นทอดๆไปนะคะ ส่งให้กระทรวงเกษตร กระทรวงการคลัง ส่งให้ธกส.แล้วก็โอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางตามลำดับขั้นตอนนะคะ ดังนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ถามว่าจะได้รับเงินเยียวยาวันไหน ทางการยางแห่งประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะ เพราะว่าต้องให้ฟังผลจากกระทรวงการคลังเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รู้ว่า จะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาหรือไม่ เพราะว่ากระทรวงการคลังจะเป็นหน่วยงานคัดกรองสิทธิ์ต่างๆ ตรวจสอบความซ้ำซ้อนต่างๆ ท่านทำสวนยาง ท่านอาจจะทำนาด้วยนะคะ อันนี้ก็เกิดความซ้ำซ้อนกันแล้ว ท่านจะได้เพียง1สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ก็คือสวนยางชาวนา1สิทธิ์นะคะ ถ้าทำทั้งสองก็1สิทธิ์ไปแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวความชี้แจง การชี้แจงนะคะ การจ่ายเงินหรือว่าการตรวจสอบรายชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ จากการยางแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ